Raven
ปลา
อุ้ยหินไง
Fish
แล้ว สิบห้าคน
สิงโต
แล้วก
Lion
็
Tiger
เสือ ยังยังยังไม่ได้ทายเลย
ไทเกอร์
มันตอบแล้วมันพูดแล้ว
เอาข้าวกิน
อย่าไม่เห็นพี่หนูทำเนี่ย
ข้าว
แม่
เอา
ตอนนี้
บอกว่า
หมาทำอะไรเนี่ย
แม่บอกว่าอย่าไม่ทำเนี่ยพี่เหลืออะ
ข้าว อ้าวจิ้ว
แล้ว Lion
ล่ะ
Tiger
แล้ว
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้อะไรแล้วเมื่อเมื่อกี้พูดไปถึงไหนละ
หมูอยู่ตรงนั้นเหรอ
Tiger เฮ้ย
เหรอ
Tiger
ดูที่มันเป็นฝาเลยมาร์ค
แล้ว
แล้วก็
เอ้ย
เร็ว
มด
Ant
เอออันนี้หมูที่ซื้อตอนเช้า
แล้วก็
ปลาดาวดิปลาดาว
งู
หมู
งู
แล้วก็
ที่ซื้อมาไม่
snake
เพชรแล้วก็เพชรเพชรอะ
ได้ใช้เลยนี่หมูซื้อตอนเช้า
เพชรอะ
งู
โตโตอะเจ้าธรรมะไง
แล้วอะไรอ่ะ
ยิงหรือผู้ชาย
ปลาดาวอะ
ผู้ชาย
ปลาดาวอะไร
จะเกิดผู้หญิง
Starfish
เหรอ
ไปตองผู้หญิงไง
อ่า
ใบยอ
เนยผู้หญิง
ใบยอ
ไปยอ
เร็วๆ
ไก่
ไปยอก็ผู้หญิงไง
Chicken
หมา
Dog.
ต้นข้าว
ไม่มี
มันก็ค่อยๆไหลเพราะเราปิดประตูไว้แก มันไม่ท่วมก็มันไม่ท่วมก็ไม่เป็นไรช่างมัน
อุ้ย
สิบ